ครับกลับไปโยพอมิสเตอร์เลน อยู่ใน Among Us รุ่นที่ไม่มี mod อะไรเลย อันน่ะอันน่ะ
ดูนะดูนะดูนะนี่นะเบอร์นะ
โอเคโอเคโอเค
นะดูนะต่ออะไรนะ
เฮ้ย ของข้ามีไอ้นั่นนะ มีที่สแกนตัว
อ๋อ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ไหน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 
ไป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 
ใช่เปล่าอุ้ยใช่ใช่ใช่
ไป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 
มานี่มานี่มานี่
เออมาดิมาดิมาดิ
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวอยู่ในลิงก์
เอ้ยจริงจริงจริงไอ้ลิงปลอดภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคไอ้ลิงปลอดภัย
นี่ไงนี่ไง
อันน่ะไอ้สองคนนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วไม่ใช่แล้วพวกเราสามคนไม่ใช่แล้ว
กูก็ปลอดภัย
แน่นอนแน่นอน
ไอ้คนหรือเปล่าวะ
มีคนอยู่ตรง
เฮ้ยเฮ้ย
ห้องกล้องวงจรปิด เฮ้ย
ใครตายไอ้แม็กตาย
อยู่คนเดียว
ไอ้แม็กตาย แล้วก็ดูเลยละ
สีเขียวใคร
สีเขียวไอ้คนเอ้ยเป็นไอ้คนไอ้คนสีเขียว
ไอ้คน
เออเพราะว่าคนไม่ได้อยู่กับพวกเรา
ได้
<laughs> ไปเกมไปดีนะเฮ้ยมึงได้อ่านคลิปมั้ย
ได้เลย
มึงไม่คุยกับคนดูมั้ง
อ่ะเฮ้ยเออคนดูเป็นไงสบายดีไหมจบ
กูก็เลย
โอ้โห
ต้องยังบอกตัวเองเลย
ลาก่อน
ไม่มันจะคิดว่าเราแบบไอ้นี่ไง
แม่รถอีโมเตอร์
ไปสเกมไวดีนี่นะ
โอ้โคตรหนาวเลยเย็นชิบหายเลย มาไทยเหมือนเดิมเฮ้ยอันนี้มีอะไรวะ
นี่
เฮ้ยมี
กูมีรูดบัตรเดียวกูมีรูดบัตร
รูดบัตรอยู่
แหมเล่นไฟเก่งเล่นไฟ
ไอ้คนบอกแหมไอ้คนทำอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่เฉยๆเลยว่าตอนนี้มันไปยัง
ไม่รู้ไม่รู้มองไม่เห็น
เฮ้ยมันน่าจะแบบยืนกดนะไอ้คนปะวะ
เล่นไฟเก่ง
มันน่ะ
เติมน้ำมันโชว์เลย
ไหนเติมน้ำมัน
เล่นไฟเก่งดีนี่นะ
มันต้องเอามาใส่นี่
เออแล้วก็มาใส่ใช่ไหมของข้าแน่นอนของข้ารอ ของข้าเอ้ยของข้า quest น้อยอะ
นี่ดูเติมน้ำมันโชว์ด้วย เรียบร้อย
มันต้องไปเติมอีกไหม
เออมีเติมสองที่
อ๋อเอ้ยไอ้แม็กมันตามเรามาปะ
สวยๆดาวน์โหลด Data
เฮ้ยอันนี้มันนี่
เฮ้ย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 ตายต่อหน้ากูเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยใคร
เฮ้ยไอ้เขียวไอ้สัตว์เมื่อกี้แม่งวิ่งอยู่กับกู
อู้
เดี๋ยวเขียวว่ากูเขียวว่ากู
นี่ก็เมื่อกี้ใครวะ
ใครอ่ะ
มันล้มต่อหน้ากู มันล้มต่อหน้ากู
เฮ้ย ไอแม็ กมันตามไอแม็กมันตามมาอยู่
ไอ้สัตว์ไปเลยยี่แม็กตัวดีเลยยี่ ไอ้ที่เสมอด้วยนะยี่ดูมันทำดิดูมันเล่นดิ
เอ้ย ไอแม็กแหละ
กูลงมา
ไอแม็กมัน
จากห้องแอดมินแล้วทีเนี้ยก็เห็นไอ้ลิงอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็น
เดินอยู่กับกูไอ้เนี่ยก็เห็นไอ้ใครวะไอ้คนมาไอ้คนหรือใคร
ไม่ไอแม็กตามกลับไปพัดมา
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยมันตายตรงนี้เลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยไอแม็กชัวร์ไอแม็กชัวร์
แต่มันล้มหน้าทิ่มต่อหน้ากูเลย
เออไอแม็กชัวร์ไอแม็กชัวร์
อาจจะไม่ใช่ก็ได้มั้ง
เฮ้ยใช่ใช่ไอแม็กมันตามเองมาไม่ใช่เหรอ
มันล้มต่อหน้ากูเลย ปีโกรธกูโกรธ
มันอาจจะไม่ใช่แม็กก็ได้นะ
เฮ้ย ไอคนมันเป็นรอบนึงแล้วนะ
ใช่
มันจะใกล้เป็นซ้ำอีกเหรอ
ไอ้ลิงเห็นข้าเห็นไอ้ลิงข้าเห็นลิง
มีโอกาสเป็นซ้ำ
ใช่
เดินมาแต่ไม่รู้ว่าใครตามไอ้
ไอ้แม็กเห็นแม็กเป็นคนสุดท้ายที่ตามมา
โคตร ไปไอ้แม็กไปมึงไปเลยไป ไปเลยมึง
เฮ้ยมันจะแบบโหวตอะไรอ่ะน่าจะโหวตมันไม่โหวตเองก็โหวตข้าง เนี่ย
เชื่อกู
ต้องรอให้มีคนตายคนหนึ่ง ต้องมีคน
โง่ไอ้แม่งอยู่ห้องแอดมินแหละ
ว่าไม่ร่วมมือกัน
ใช่มันร่วมมือกันมันรู้ เฮ้ยเราต้องแบบเนี่ยปิดไฟอะ
มาวิ่ง
เฮ้ยร้อยคนมาตาย นี่อยู่ไหน
ไอ้ลิงมาวิ่ง
มา เฮ้ยลิง ร้อย อยู่เฉยๆ ข้ามี
Surprise, motherfucker.
นั่นแหละ
นั่นแหละ
จะรวมพลหรือเปล่า ฆ่าเด้อ
แต่ถ้าไอ้คนฆ่าพวกมึงไปคนหนึ่งแล้วมันเหลือใครสักคนหนึ่งในหมู่พวกเองอ่ะมันอาจจะร่วมมือกับไอ้แม็กแล้วก็โหวตออกก็ได้
เห็น เอ้ยเราต้องออกไปก่อนเว้ย
ก็ระวังไว้
เอ้ย
เฮ้ยมันมุดท่อเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครมุดท่อ
ไม่มีใครมุดท่อ
เฮ้ยใช่เหรอแต่เมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆนะ
ใช่ เฮ้ยเอ้ยไอแม็กรอดไอแม็กปลอดภัยบอกแล้วเอ้ยไอคน
ไอ้ที่คนเด็กสัตว์ส้นตีน
เฮ้ยเดี๋ยวไอคนหรือใช่เปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะกูข้าเชื่อว่าเป็นไอแม็กเพราะว่าเมื่อกี้ไอแม็กมันแบบมันไปเร็วเกินแล้วมันขึ้น2
ไม่ใช่คน
ครั้งอ่ะคิดดูดิ ไอพาร์ทมันขึ้น 2นะ
เมื่อกี้แม็กไม่ทำ quest
นั่นแหละถ้ามันเอ้ยเดี๋ยวมันทำไวขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้เมื่อกี้กูกด
กู
มัน
เนี่ยแหละทำ quest วิญญาณต้องคอยทำ
เอาเหรอวิญญาณทำ
quest
quest ตอนนี้บุ๊กยังมีแบบ quest เหลือไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้ไปเหลือดาวน์โหลด Data ที่ห้องแอดมิน
กูจะ
อ๋อโอ้ย
ไปก็ได้
คอยจับตาดูนะ
ไป เลย
กูจะคอยจับตาดูนะ
มาดิสัตว์ฆ่ากูเหี้ยเจอ
ไอ้แม็กมันรอกดปุ่ม
นั่น
นั่นไง เฮ้ยมันต้องเป็นในแม็กแน่แหละเฮ้ย
กดโหวต
อ่ะว่าแน่ล่ะ ผมว่าแน่แล้วอยู่ กดเลย
นั่นแหละ แล้วมันจะรู้เองมันทำจริง
แล้วก็จะรู้
แบบนี้
เฮ้ย
Nope.
เฮ้ยเฮ้ย
จริง จริงแล้วกูรู้แล้วว่าใคร กูรู้เลย กดโหวตเลยรอกดโหวตเลย
เวลา 40 กว่าวิ
เฮ้ย
มึงต้องอยู่ด้วยกันมึงอยู่กู
โอ้โห
ไอ้เชี่ยคน
ไม่ชก
เชี่ย
เฮ้ยมันปิดไฟมันปิดไฟ
ไอ้คนไหนมันการกดออกซิเจน
มันปิดไฟมันปิดไฟปิดไฟเฉยๆ
3 2
เฮ้ยไม่ใช่มันไปกดตรงนั้นน่ะ เฮ้ยกดตอนนี้กดได้ไหม
ไปเอาที่ออกซิเจนก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกซิเจนดิ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เป็นหางเรือ
ใส่ออกซิเจนไปไหนเดี๋ยว
ออกซิเจนนี่
ไอ้เหี้ยมันอยู่ฝั่งนู้น
นี่นี่นี่เร็ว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 
ไอ้เหี้ยไม่ทันกูว่าไม่ทัน
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
กูว่าไม่ทัน
มันตามมาถึงยัง
มาแล้วมาแล้วโอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ฝั่งนี้เหรอ
แม่ง
เฮ้ยกดกดกดเอ้ย
ยังไม่ตามยังไม่ตาม
ดิ้งสัตว์
มันไม่ตามมาแต่มันปิดประตูหมดเลย
โอ้ยมันปิดประตูขายไข่ได้ป่ะตอนนั้นโอ้โหขายไม่ได้
ยังไงมันก็มาไม่ได้ยังไงมันก็มาไม่ได้
เฮ้ย
แต่ท่อระวังท่อระวัง
ตัวตรงนี้ไปหานะ
ไปโหวต
แม็ก
โอ
แล้วไปโหวต
ดัก้
ย
ไอ้เหี้ยมึงแม่งทำสันดานเหี้ยไม่เจริญหรอ
โอ้ ยเกินไปเกินไป
มาใหม่ มา
คนเป็นนะจังหวะนี้ โอ้โห
กูบอกแล้ว
เฮ้ย
อาจจะไม่ใช่แม็กก็ได้
เอ้ยมันจะไม่ใช่ได้ไงวะ
พวกมึงเข้าไปที่ไหน
นี่แก
มันไม่ใช่ไอ้แม็กได้ไงวะ
แกเป็นใครกันแน่
กูบอกแล้วไอ้เชี่ยใครมันเป็นหลอน
โอเค
อ้าวไอ้ชี้แม็กหลุดไอ้ชี้แม็กเข้ามาไม่ได้ช่างแม่ง
เอ้า ไอ้แม็กรูดเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง
ยี่แม็กเข้ามาไม่ได้
เข้าไปที่ห้องแอดมินแป๊บ
เองนะกูทำเฟซนะเรียบร้อยแล้วหนึ่งไปดูแต่ละคนเลยแต่ละคนใครทำเฟซมาก
เดี๋ยวเช็ค ขอ เช็คก่อนขอเช็คก่อนว่าอะไร
ไอ้ที่คนไอ้สัตว์ไปเลยที่ไปตีนเลย
เอ้ยเดี๋ยวของข้ามีไฟอยู่3ที่นะ อ๋อเอ้ยโอ้โหมืดจังเลย ทำไมมันชอบเดินแบบแปลกๆวะ ชอบเดินติดอ่ะ
เชี่ยอะไร
เฮ้ยอันนี้ข้า
อ๋อเนี่ยคนนั่งสี
ทำเฟซอยู่
ของข้าเป็นไฟ
นี้ส่งไป
เออเหี้ย
อ้าว
เริ่มเกม
กูไม่รู้อ่ะ
สรุปหลุดอ่ะ
คนเริ่มเกม
กูนึกว่าเข้ามาแล้ว
คนเริ่มเกมไม่มีใครรอกูสักตัวไอ้สัส
หลุดไปซะ
อ้าวแล้วมันยังไงวะ
มันยังไงวะ
อะไร
แล้วมันยังไงวะ
เฮ้ย ไม่มันหลุดอ่ะทำไมมันหลุดออกอ่ะ
มันเข้ามาไม่ทัน
มันเข้ามาไม่ทัน
ไม่รู้หรอกไอ้ที่กูเปิดเข้าเกมไม่ทันกูเดินเข้าห้องน้ำแล้วเขาบอกไม่มีไอ้แม็กก็เลย
อ้าว โอ้ย เฮ้ยเพื่อนติด
แล้วก็ปิดไอ้สัส
อ้าวโอ้ยทำไมมันกดไม่ได้นะ
กดอยู่เอ้ยไปกดฝั่งนู้นดิมา
3 3 6 6
ไอ้ลิงมึงก็มาเอาเนี่ย
นี่ไง3 3เอ้ยอ้าวเขียนผิด
มึงหรือเปล่า
ดู
3 3 6
ตาดู
4
พวกมึงมันแหกตาดู
พักกูคอมพิว
แหกตาดูไอ้สัส
เดี๋ยวไอ้แม็กมาดิ
ใช่ นี่ไงวางมือละ
อ๋อเปล่า
อะไร
เมื่อกี้นึกเห็นที่อะไรไม่รู้
เนาะ
เรา
มันก็ไม่มีคนตาย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยออกไป
ทำไมคุณไม่แก้โอทูครับ
เอ้ากูกดอยู่
กด กูเป็นคนกดเมื่อกี้
เออ
ทำไมกดช้าจัง
กดมึงเห็นกูกดไหม
รหัสแม่งรหัสง่ายเอง 7134
ไม่ของกูไม่เหมือนกับมึงนะ มึงอย่าลืมนะไม่เหมือนกัน
รหัสง่ายเนี่ยมันนานจัง
กูกดเข้าใจไหม
กูรอ
กดนานขนาดนั้นเลยเหรอไม่รู้ว่ากูกดเอง
แล้วมึงเอ้าไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยคุณผีเข้าคุณผีเข้า
เกินไปละเฮ้ย
คุณผีเข้าโทรศัพท์กูแล้วกูต้องขังคุณผีไว้ โซล่าคุณผี
ไอ้เหี้ย อ้าวแล้วโหวตอะไรกัน
เฮ้ย โหดเลย
อ้าวแล้วกูโหวตอะไรล่ะจะให้กูโหวตอะไร
จะไปรู้มึงไหมเรา
มึงจะบ่นอะไรก็กูบ่นไปดิ
เออ
กูไม่รู้กูโหวตตัวเองแม่ง โอ้โห ไปไส้สัตว์ไปไส้ ไปไกลเลยไปไกลเลย
ออก
ออกนอกยานเลย
โอ้โห
รหัส
เอาไม่นี่รู้บอกกูรู้แต่รู้ป่ะ
เดี๋ยวถ้ากูเป็นกูจะไปฆ่าคนเดี๋ยวนี้เลย
กูรู้แต่แรกเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้เชี่ยแม็กก็ไปขำ
กลัว
ไอ้เชี่ยแม็ก
ก็ใช่ไงมึงอ่ะไอ้แม็กตัวอันตรายเลยมึงอ่ะ
impostor ไป
ไอ้แม็กเข้ายังไอ้แม็กเข้ายังรอไอ้แม็กกัน
B S Y
กูจะไปฆ่าไอ้คนก่อนเลยกูเป็นหรือไม่เป็นก็ตามกูจะฆ่าแม่งตรงนั้นแหละ
PSI ใช้ 100%
โอ้โหเย็นเชียบ
โหเปิดอย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้ควายตอนพวกกูอยู่พวกกูเปิดอย่างเงี้ยเปิดตัวนี้ด้วยซ้ำไป
รอคนก่อนนะครับ
เปิดแบบตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นอ่ะสามตัว
เอายัง
แป๊บนึงดิ
กูไม่ไหวไม่ไหวอย่าไป
แป๊บหนึ่งอีกแล้ว
ไหนเขาได้
ไปได้ไงเข้ามาแล้วปะ
Let's go
ได้ ไปก่อน
Let's go
ขอให้เป็นผู้สุคติ
ขอไม่เป็น อ๋อเยี่ยม
เมื่อไหร่กูจะได้เป็นบ้างนะฮะ Imposter
ไม่เว้ยแบบไอ้คนอ่ะมันไอ้โทรศัพท์ไอ้คนมันเป็นอะไรไม่รู้กูไม่รู้ว่ามันใช้โปรแกรมหรือเปล่า
นี่กูมีทักน่าสนใจ
อะไร
มาดู
เฮ้ยอะไรวะ
เนี่ย
ไหนอะ
เอาหาย
ห้องล่างห้องล่าง
ไหน
ชิวชิว ที่ไหน
กับกด Q แล้วทุกคน
ห้องขวาล่างอะขวาล่าง
อ๋อ control เหรออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมเกิด กด Q แล้วอะ
นี่
อ่ะ
กูมี quest สนใจดูนะทักขึ้น
โอเคโอเคเอามาเอาพามาดูอ่ะ นี่ที่ห้องนี้
ทำไมกูมอง
เดินเดินให้กู
ไม่ดีนี่
โอ้ สามคนแล้วไอ้เหี้ยคน
เฮียคน
มึงละ
ทุกคน
ไอ้เหี้ยคนเขวเราไม่ทำแล้วเขวเราไม่ทำ
ไม่มีคนทำ quest เลย อยู่ด้วยกันนะ ได้
กูทำ quest ต่อ
กูหมดได้ยังวะ ปุ๊บ
เอ้า มันยังไม่มีคนตาย
กูจะโหวตกูรู้แล้วว่าใคร
เอ้า
เฮียคนมาได้
ไอ้เหี้ยคนตัวดี
เฮียคน
ไอ้เหี้ยคนเขวไม่ทำกูเห็นนะไอ้เหี้ยแม็กไอ้แม็กก็เห็นไอ้แม็กก็เห็นกู
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกู เรามึงมาโหวตตอนนี้กูจะต่อไฟ ไม่จะหาย
มึงไปเลยไปไหนก็ไป
ไปก็ไป
ยิ่งมันยากอยู่
ไปนอกยานสา
โอ้โห
รู้อย่าง
กูโดนไปก่อนเลย
โดนเลยยังโหวตมันไปก่อนนะ เอ้า
กูรู้แล้ว
ไอ้ยามึงโหวตคนมั่วเหรอเนี่ย
กูรู้แล้วใคร
ใครดี
ใครนะ
โอ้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 ยอ้าวกูหลุด
ใครนะ อ้าว
อ้าว
เรื่องไหนนะกูบอกแล้ว
ขอบใจเพื่อนฆ่าไอ้คนให้กู ขอบใจ
กูบอกแล้ว
โอ้เมื่อกี้หลุดนะครับผม เฮ้ยไม่ฆาตกรแม่งเล่นยากจริงๆนะเว้ย แม่งอย่างเชี่ยเลยเล่นยากชิบหาย
กูเหนื่อย
อ่ะ
ไอ้ลูกดีรุ่นบัตรอ่ะมาดูอ่ะ
เฮ้ยไหน
ข้าวนี้ข้าวนี้ข้าวนี้
ไหนรูดบัตร
นี่
ก็ดูก่อน
ไอ้เชี่ยเขามันรูดอยู่เปล่าวะ
ข้ารู้อยู่ โอเคผ่านแล้ว
กูรอก่อนใครรูดไปอ่ะ
ผ่านแล้วข้าผ่านแล้ว ไปยืนนี้ ชี้ไหมไอ้สัตว์จะยุ่งเลย
พ่อตา
เฮ้ยเดี๋ยวตอนอ๋อ
โอ้เสียงลั่นขนาดนี้
โอ้โห
โอเค
โอเคเข้าใจละ
ต่อไป ไอ้ลิงละไมลินเนี่ย
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยมาห้องไฟดิ
กูมีถังขยะอยู่
ไฟเนี่ยเดี๋ยวกูจะฆ่าคนนี่
แม่งโหวตไม่ได้ไอพีวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เอาเฮ้ย
เออเฮ้ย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 มันเล่นไฟ <laughs> เอาดิมึงฆ่าดิฆ่าดิ
เอาเฮ้ย
โอ้ยเอ้าเฮ้ยหน้าด้านนี่วะ ใครปะ
เอาไอ้แม็กโหวต
หน้าด้านเลยวะ
เฮ้ยฆ่าไปเฮ้ย หรือว่าจะเป็น self report กูไม่รู้ละ
ไอ้บุ๊กไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นแบบ
กูรู้แล้วว่าใครเพราะว่าถ้าฆ่าแล้วไม่กดเร็วขนาดนี้
เฮ้ยฆ่าเลยแล้วไอ้นี่เหรอ
ไม่กดเร็วขนาดนี้กูรู้
เออฆ่าแล้ว report เลยเหรอ
รีบบอกเลย
ที่คนดู
เอ้ากูยังไม่ได้ไอ้นี่เหรอ เอ้าเท่ากัน เอ้าบุ๊กมึงโหวตกูทำไม ไอ้บุ๊กมันน่าสงสัยอะไรเลย
ไม่รู้สึกเองเลย
ไม่กูอะทำ quest ไอ้พัดคือกูก็เห็นคือกูได้ยินเสียงไอ้พัดทำ quest แต่เสียงมันกูไม่ได้ยินเลยเว้ย
เอ้าก็กูปิดไอ้นี่ไปก่อนนะก็กูปิดไอ้นี่ไปแล้ว
อ๋อ
มึงก็ดูได้มึงดูได้เลยมึงดูได้เลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไอ้แม็กมันยืนเฝ้าเลย
หัวก็ไม่แดงต่ำ
ลงหัวไม่เด้งกด อ้าวเฮ้ยติด เออไม่เน็ตมันไม่ดีเลย เน็ตกูขึ้น999ไม่เน็ตมันไม่ดีนะ
อ่า ใช่ไหม
หยุดนะ
เกมก็ตึงเลย ทำไมกูโดนขังบ่อยจัง
ยิง ยิง
โอเค ว่า
ปืน
เอาเอ้ย ใครอยู่ตรงไหนบ้างอะ
ตามความคิด
อ้าวเจอศพไอ้บุ๊ก
ไอ้ที่นี่เนี่ยจะสารภาพไว้สองรอบแล้วตอนหน้าต่อตากูสองรอบแล้วตอนหน้าต่อตากูสองรอบแล้ว
ใครอยู่ไหนกัน
สองรอบแล้ว สองรอบแล้ว สองรอบแล้ว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
เดี๋ยวกูโหวตอะไรได้
สองรอบแล้ว
เฮ้ยได้รู้ได้ไง
ตั้งแต่ไอ้เหี้ยคนแรกแบบอยู่ดีเดินมาปุ๊บอยู่ดีปุ๊บไอ้คนหายไป
เออ ไม่คือกูอ่ะบันไส้คนมานานแล้ว เฮ้ยแต่ว่ากูไม่น่าเป็นฆาตกรได้3 ทีเลยได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่โบ
โปอะไรมึงมาดูโลโก้ยังไม่มีเลย ไปได้3 ทีอะอ๋อ
เอาบุ๊กเข้าเกมดิ
เอานะ
ไอ้อะกูเห็นไอ้คนมันหน้าตีตูดเนี่ยกูจะชบให้เลย
หน้าแทงดี
น่าแตก น่า
แม่งเป็นนักสืบจะต้องฆ่าแม่งก่อนแหละ ปลอดภัยแล้วตอนนี้ อันนี้มาดูแล้วอันนี้มาดูได้อันนี้มาดูได้
โอ้ยเรื่อยๆกูแล้วไม่อยากจะอยู่ใกล้มึงเลยจริง
เฮ้ยมาอันนี้มึงดูได้อันนี้มันดูได้
ต้องรออะไรอีก1 นาทีวะ
เอาจริงไหมตอนเนี้ยคือกูไม่ไว้ใจนะไอ้เชี่ยแม็กกับไอ้เชี่ยคนเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเว้ยที่แม่งแบบที่มันสามารถที่จะแบบร่วมมือกันได้
หนึ่ง นั่นไงกูทำอยู่เนี่ย1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5มึงดู quest นะมึงดูพาร์คนะขึ้นเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหนล่ะ
มึงดูมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วเดี๋ยว
มึงอยู่ไหนกันน่ะ
เด้งกูเจอศพไอ้คนแต่กูกดไม่ได้
เฮ้ยศพไอ้คนเหรอแล้วใครล่ะตอนนั้น
กดดิวะกดดิวะ
อ๋อ ไม่รู้นะมาทำไฟนะ
เฮ้ย
กูเห็นไอ้แม็กมันเดินมาไอ้แม็กมันเดินออกมาจากทางนั้น
ไอ้แม่งไม่ฆ่ากันเองเหรอ
เยี่ยมอีกแล้วเหรอเยี่ยมอีกแล้วเหรอ
ไอ้แม่งไม่ฆ่ากันเองเหรออันนี้กูไม่เห็นนะ
อันนี้กู
อันนี้พาครึ่ง
เอ้ยเมื่อกี้ก็อยู่กู
เมื่อกี้กูอยู่กับมึง
อ๋อ
กูเห็นไอ้แม็กมันเดินออกมา
อ่ะไปไอ้แม็กแมนโง่
ไอ้แม่งโง่ไอ้แม่งโง่
แม็กมันน่าสงสัยมาก
โหวตข้ามอยู่คนเดียว
หมันไส้
น่าสงสัย
ขอนะ มันมาอีกแล้ว
พลาดแล้วพวกมึงพลาดแล้วพวกมึงพลาดแล้ว
เอ้า ไอ้เหี้ยไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่
พลาดแล
ไม่รู้อ่ะ
้ วเออไม่รู้จริงๆเหรอ
เมื่อกี้กูว่าทำ quest เมื่อกี้กูว่าทำ quest
กูทำอยู่
ใครวะ
ขึ้นเลยนะ
กูก็ทำ quest
อ่านี่
มานี่มานี่ถ้ามึงไม่เชื่อใจกูมานี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คจอ
ไม่ฆ่า
มาเอาจริงอ่ะจริง
กูขอเช็คจอไอ้เหี้ยเหงื่อออก
เอามาดูได้มันดูได้
เอ้า
เอาพาร์ทมาดูได้
อ่ะมึงบอกให้ดูมึงแล้วมึงจะให้ดูอะไรอ่ะ
กูฆ่า
กูไม่ได้กด report
กูไม่ฆ่า
ใครกด
พาร์ทนายจะกดทำไม
กูว่าจะใครให้กูไปฆ่า
มานี่ก็มากันทั้งสองคนไง
อ่ะเอางี้ skip แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า
อ่ะตามมาตามมา
ทำ quest อะไรกันบ้าง โอเคไป
ตามมาตามมา
ทีละคนเลย
อ่ะทีละคนเลยนะ หวังว่ามันจะไม่ชิงฆ่าคนก่อนนะ
มีกูดาวมีกูดาว
เดี๋ยวเรียกเอางี้เดี๋ยวเรียงจากใกล้ใกล้สุดไปไกลสุด
ของข้าเลยของข้าเลย
เออไม่รู้จริงๆเหรอ
นี่จะดูเลยว่าแต่ละคนทำ
อ่ะเนี่ย
ใช่ไอ้บุ๊ก
ไม่ใช่
ไอ้บุ๊กเหรอ
ดูกูมาดูกู
ไอ้บุ๊ก
กูจะทำเฟซมาดูกู
ไอ้บุ๊ก
มึงจะฆ่ากูหรือ
ใจเย็นเชื่อกู
นี่ มาดูดิว่าอ้าวน่ะไม่เชื่อกูอีก
ไอ้กูโหวตไม่ได้ใครก็ได้มาโหวตดิ ไอ้ลิน
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
พร้อมนะพร้อมตามนะ
ลิน
ต้องเชื่อกูนะไม่เชื่อกูโดนกูนะ
เอามาเดี๋ยวพัดแป๊บนึง
พวกมึงเตรียมตั้งค่าเลยเพื่อนไอ้
ลินไปเร็วลิน
เดี๋ยว เอาไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไอ้บุ๊กมันก็อยู่กับโอ้ห่ากูตาย
กูบอกแล้วไม่ใช่จริงๆใครจะไปนั่งโซฟากับกูบ้าง
ลิน ลิน
เฮ้ย
เห็นทางลินขึ้นกูรู้เลย
ล็อกเลย
กูว่าไอ้บุ๊กมันก็อยู่กับกูไม่ใช่เหรอ
ไอ้ลินไอ้ลิน
นายทำไมนายทำอย่างนี้ล่ะ
เอ็นวายกูนี่
โอ้โหกูได้อย่างเบือนเลย
กูรู้แล้วมึงวิ่งมาขายเนี่ย
เฮ้ยมานี่อ่ะมาหน้ายานเหมือนเดิมมาหน้ายานเหมือนเดิมเลย มาหน้ายานเหมือนเดิม
นี่มาดูนี่พวกมึงมาดูกู
อ่ะ
เร่งมาดูกูอยู่ห้องชิวเหมือนเดิมเนี่ย
ห้องชิล
ห้องล่าง
ชิวชิว
ขวา
กูไอ้สองคนเนี้ยถ้ามันอาจจะเป็นแอบไอ้คนคือไม่ทำ quest อีกแก
เนี่ยไปดู
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนห้อง
นี่
ห้องชิวไหนวะ
ห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องไฟห้องไฟ
ช่างมันช่างมันเอ้ยไฟช่างมันก่อน อ้าวทำ quest ไม่ได้ไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปห้องไฟด่วน
ไฟด่วน
ตายก็ตายกันหมด
ไฟด่วนไหม เจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
สีเขียวอ่อนอ่อน
ใครแขน
เฮ้ยนายก็รู้
ใครเนอะใครใครเนอะ
นายก็รู้อยู่เว้ย
กูไม่รู้นะกูเดินมาปุ๊บเห็นที่ลิงนิ่งไปแล้ว
เออเอาเลยเอาเลย
ใครเนอะใครตัวเฮียนั่นไปตัวนะไอตัวในห้องไปเลยไปเลย
อันนี้คือกูไม่ได้บอกนะคนนะอย่ามาหัวร้อนนะเว้ยอันนี้กูไม่ได้บอก
เกมนะเพื่อนเกมนะแยกแยะนะ
เพื่อน ไอ้คนมันไส้กูเหรอเพื่อนทำไมมึงต้องแทงกูข้างหลังเลยเพื่อน ทำไมต้องแทง
ใกล้ตัวสุดอะ
โอ้โหมึงเห็นว่ากูใกล้สุดมึงก็ฆ่ากูนะ อย่างชอบเลยว่ะ
ส่วนใหญ่ที่กูฆ่าลินลินจะโดนงี้
เออเออน่าจะโดนต่อย ไอ้คนก็อีกรอบแล้ว กูจะไม่ไว้ใจคนเลย
เออกูก็ไม่ไว้ใจกูจะโหวตจองจะโหวต
โอเคครับรอบต่อไป อันน่ะอันน่ะ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเช็คแผนที่กันเฮ้ยอันนี้ข้ามีสแกนนะ อันนี้ข้ามีสแกนตามมาตามมา มีสแกนนะ มาดิมาดิตามมาตามมา นี่นี่นี่มีสแกนอยู่ พอจะรายงานตัวได้หรือเปล่า เนี่ยเนี่ยไอ้บุ๊กมาดูมาไอ้บุ๊กมาดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้บุ๊กมาบุ๊กมาที่ห้องเออดูดูดู
สแกนดีกว่า
อันน่ะอันน่ะ
กูมีแต่พวกฝอย
มันจะมีคนมาดักฆ่าคุณเปล่า
เอ้ยคน
ระวังไว้ไอ้เหี้ยนะ
อ่ะมึงเห็นยัง อุ้ย
แล้วพวกมึงตามที่กูจะพาไปดูอะไรล่ะ
อุ้ยอันนี้มันยากว่ะ
นี่ไงมันอยู่นี่ไง
อ๋อน่ะเห็นยังเห็นยัง
น่ะ
ไม่ค่อยไว้ใจไอ้คน
นั่นน่ะ เฮ้ยโอ้เอ้ยหุยของข้า quest น้อยว่ะมันนี่มันเฮ้ยไอ้แม็กอะไอ้แม็กอะมันเฝ้าเลยนะ
ระวังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องกลับไปดูอีกรอบ
ดูการ์ดก่อน
ถ้าไอ้แม็กแตกนี่แบบ ปิดออกซิเจนเอ้ย
เฮ้ยกูอยู่ห้องนี้
ไอ้คนเดินออกมาแต่ไม่ปิด
กูอยู่ห้องนี้พอดี
เดี๋ยว
ปิดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้ป่ะ
ได้ละได้ละ
เฮ้ยอันนี้ได้ละเฮ้ยมันตก ไอ้สองตัวนั้นแน่เลย
ไอ้ที่แม็กอยู่ก็ไม่ทำ
ใครวะใครไม่ทำวะ
ไอ้แม็กไม่ทำ
อันนี้ค่าทำอันนี้ค่าทำ
ไอ้แม็กไม่ทำ
ไอ้ที่แม็กไม่ทำไอ้สัตว์
ดักฆ่าเลยนะ
โอ้ดีดี
เฮ้ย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 
เล่นดู
เออ
ดูนี่ดูนี่นี่ดูนี่ ดูนี่
เฮ้ยเฮ้ย พัดทำไมนายอ่ะทำไมไม่ต้องเป็นไอ้พัดอ่ะไอ้พัดเป็น
กูแค้นมัน
ต่อหน้าต่อตากูเลย
ดูนี่ดู
เอางี้เอางี้เอางี้เฮ้ยไอ้พัดเอางี้ โอ้ยเชี่ยแม็ก
ตามแผนเลยเพื่อน
ล็อก ไอ้เชี่ยแม็กหมดเฮ้ยโอ้ยแม็กโอ้ยแม็ก
ไอ้โหวตไอ้แม็ก
ไปเลย
ไอ้แม็กไปเลย
ไป
เส้นร้อนร้อนดูนะ
ไปเลยนะ
มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
เดี๋ยวกูไม่ฆ่าพวกมึงแล้วกัน ปล่อยไป
เฮ้ยไม่ฆ่าไม่ได้เดี๋ยวเกมไม่จบ
เออฆ่าเลย
ไม่ฆ่าไม่ได้เดี๋ยวเกมไม่จบ
อ่ะฆ่าใครก่อนนะเอาฆ่าใคร
แล้วแต่เลยจะฆ่าใครก็ฆ่า
ก่อนมา วิ่งดีกว่าวิ่งหนีละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เพื่อความเนียนเพื่อความเนียนก็กระดับเป็นเดินนะเดินทำโค้ง
ทำไม
ดับกงดับเกตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยไอ้พัดกำลังดูดาวอยู่ เฮ้ยโหไม่อยากไปห้องแอดมินเลยไม่อยากไปทำอะไรเลย ไม่ออกจากห้องแอดมิน
เอาเลย เฮ้ยเกมไม่ได้จบ
เออฆ่าเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เพื่อความเนียน
เอาเลยตอนนี้เอาเลย
เอาดิเอาสักคนดิไอ้พัด
เอาเลยเอาสักคนเลยไป
โหวตกูไป
เฮ้ยไม่เป็นไร
โหวตกูไปกูยอมฆ่าตัวตาย
เอา
ได้ได้ได้
อ่ะได้เลย <laughs> อันนี้แผนฆ่าไอ้แม็กอะไอ้แม็กแล้วแต่แบบพวกมึงอะไรกันนั่นแหละ
แผนฆ่าสองตัวนั้น
ฆ่าสองตัวนั้นนี่มีความสุขจริงๆเลยอะ
ไปเลย
ไปแล้วนะเพื่อน
เพื่อความเนียน
โอ้โหยังชอบเลย ยังชอบเลยค่ะแบบเองไม่น่าคาดตอนนั้นต่อตาเลยเพื่อนนะ
กูอยากบอกให้ดู
<laughs> มันไส้มานานแล้วใช่ไหม
จบ มันใส่มาไหน
แบบ
ฆ่ากูไว้
อยากฆ่าไว้ใช่ไหม
แล้วทำไมจอมันเป็นอย่างนี้วะโอ้
ไม่รู้เหมือนกันอ้าวมีคนหลุดอ่ะ
เอายี่กูไม่
แป๊บนึง
เฮ้ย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 
ไปอีกแล้วโอเคเข้ามาแล้ว
โอเคโอเคโอเคไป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 
เกือบแล้วเกือบไป
อีกสักสองเกมไหมเพื่อน
โอเคจอกลับมาเป็นปกติ
สองเกมก็พอละ สองเกมพอ โอเคโอเค
นี่กูไม่ได้วันนี้นะกูบอกเลยกูนับได้เลยกูเป็น impostor แค่สามตา
นี่นี่ อ่ะถ้าใครไม่เชื่อมานี่ถ้าใครไม่เชื่อมานี่
โอเคไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ย
โอเคมี
มึงคอยดูนะมึงคอยดูปืนนะมึงคอยดู
โอเคไม่เชื่อ
กูไม่รูดบัตรกูไม่
นะเว้ย
โอเค
รูดบัตรมันเป็นเพื่อนกูหน่อยกูอยากอยู่ในเช่นนี้
โอเค
เดี๋ยวยิงปืนอยู่เนี่ย
อ่า
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ยแม็กไอ้สัสไปเลยมึงตัวดีเลยไป
เอ้าไอ้แม็กอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม็กไอ้สัสอ่ะนี่สภาพนะไอ้เชี่ยพับแม่งล้มไอ้เชี่ยแม็กมึงเดินมาเลยดูสวนเลย เอาอันเดียวเอาอันเดียว
ไม่ดีนะไม่ดีนะ
ไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ดีไม่ดี
ไปเลย <laughs> มันมาอีกแล้ว ไม่ต้องหยุด มันต้องเข้ามาแล้วมันแบบมันพูดแน่ๆ
ไอ้คน
เอาคน
เอ้ย
เนี่ยมันเหลี่ยม
มันร่วมมือกัน คุณคิดว่าการร่วมมือกันของคุณนั้นมันจะดีแล้วเหรอคุณสุรศรี
แล้วมืออะไรวะแล้วมืออะไรวะเฮ้ย
เนียนดีนะครับ เนียนดีนะครับขอชื่นชม
ต้องแบบ ทำ quest ให้จบแล้ว อันนี้ quest ไอ้โคตรมันไม่ทำอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงคิดไงว่าทำถ้ามึงได้กูหนีออกเกม
ไอ้ระวังไอ้แม็กอยู่แถวนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แม็กอยู่แถวนั้น
บุกเดี๋ยวเตรียมเลยนะ
ไอ้แม็กโหวตเดี๋ยว
มันต้อง
มันต้องเจออย่างนี้
พวกมึงอะ
อ้าว
<laughs> มึงต้องเจออันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วกูจะอยู่กับใครล่ะเฮ้ย
อ้าวมึงไม่หลุดเหรอ
ไม่หลุด
อ้าวออกเลยออกเลย ทำไม ให้ impostor คนได้อยู่ด้วยกันน่าจะมีความสุขดี
ถ้าไอ้คนแม่งโหวตกูกูจะไปเตะมันนะ
ใช่คนโหวตไงนั่นแหละรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยนะ
นี่ไปเข้าห้องน้ำ
นะมึงไม่โหวตนะ เอาจริงนะ ไม่โหวตนะถ้าไม่โหวตไอ้แม็กนะไอ้คนนะ มานี่มา
อ้าว
มึงเป็นที่อะไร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  มึงเป็นที่อะไร ไอ้สัตว์ดิ
กูว่าแล้ว
มึงนะมึงนะมึงนะ
กูว่าแล้วมันเยอะแหละ
กูว่าแล้วว่าแม่ต้องโหวตกูไอ้เชี่ยโคตรเชี่ยจัดอ่ะมึงนะมึงนะไอ้สัตว์ กูไม่ยอม
ไอ้เหี้ยตัวดีเลยเนี่ยแต่ตัวดีเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย โลกมือหาผ้ามึงเหรอ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ลงมือกันได้พวกกูคุยกันตอนประชุม
โอเคครับก็จบคลิปไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้
ครับจบ
ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้เพื่อนผมด้วยแล้วก็ผมด้วยโอเคเจอกัน